สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 72 ค่ะ
การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 72 ประจำปีการศึกษา 2567 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา จัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 ธันวาคม 2567 ณ โรงเรียนอนุบาลลาดยาว ภายใต้หัวข้อการจัดงาน ส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยซอฟต์พาวเวอร์ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดี มีความสุข ภายในพิธีเปิดงาน นางยานินจิตุรงค์อาภรณ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครสวรรค์เขต 2 เป็นประธานในพิธีเปิด ซึ่งได้รับเกียรติจากนางสาวสุวัชรีศรีคำพีนายอำเภอลาดยาว พร้อมด้วยพันตำรวจเอกอนุปิ่นทอง ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรลาดยาว เป็นแขกพิเศษในพิธีเปิด การแข่งขันศิลปหัตถกรรมในครั้งนี้ มีตัวแทนจากกลุ่มโรงเรียน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครสวรรค์เขต 2 จำนวน 13 กลุ่มโรงเรียนจาก 5 อำเภอ ได้แก่ อำเภอลาดยาว อำเภอบรรพตพิสัย อำเภอแม่วง อำเภอชุมตะบง อำเภอแม่เปิล มีกิจกรรมแข่งขันทั้งสิ้นจำนวน 10 กิจกรรม 45 รายการ การจัดการแข่งขันศิลปหัตถกรรม เป็นเวทีที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงศักยภาพและความสามารถของตนเอง ตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมุ่งหวังให้เยาวชนเล็งเห็นความสำคัญของงานศิลปหัตถกรรม การจัดงานในครั้งนี้ ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เป็นไปด้วยความราบรื่น ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ทุกประการ
อยากจะทำอะไร
KV School สุดยอดซอฟต์พาวเวอร์
ตั้งใจ อยู่คนเดียวลำพัง แบกความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจคงจะรัก ถ้าหลายดวงใจ